งวดนี้บ่แน่อาจจะมาทั้งสามตัวนะครับเลขหางประทัดเก่าซึ่งน้องแนนเคยมาจุดไว้นะครับ
สามสี่บ่จ้ะนี่
นี่เนาะต้องให้เบิ่งทุกๆงวดนะครับท่านผู้ชม
สองศูนย์บ่จ้ะพ่อ สอง
อ้าว
ศูนย์ ลูกกลมกลม
อันนี้เหมือนจะต่อกันเนาะศูนย์สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ศูนย์สองสอง
กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ
สองสี่
สองสี่มาสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องอำพล Channel และเพื่อนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่วัดบ้านป่ามันนะครับตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือศาลไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับซึ่งช่องอำพลนี่ก็มาขอโชว์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกๆงวดครับนะครับเข้าบ้างบ่เข้าบ้างนะครับเพิ่นก็ให้เข้าแน่ทั้งเที่ยให้เข้าก็ติดต่อกันถึงงวดสองงวดสามงวดครับแต่ว่าบ่เข้าเพิ่นก็เว้นนะครับแล้วก็สองงวดที่ผ่านมานะครับมาขอไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับเพิ่นบ่ทันให้นะครับคือเว้นมาสองงวดนะครับแต่ว่าเวลาเพิ่นให้เพิ่นให้ต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมนะครับกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับตรงนี้กวดก้อนไปเลยนะครับทุกๆครั้งนะครับที่ผมมาขอโชคอยู่ศาลไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับผมจะบ่ลืมนะครับที่จะให้ดูเลขหางประทัดเก่านะครับซึ่งเวลาเข้านี่เข้าทั้งสามตัวนะครับเข้าทั้งสามตัวเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องแนนกวดออกมาจักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมนะครับไปดูหางประทัดเก่านะครับซึ่งให้โชคต่อเนื่องโอ้ตั้งแต่ต้นปีมาเลยน้องแนนเนาะ
แม่น
สามตัวก็เคยได้
แต่ว่าเพิ่นก็เว้นมาแล้วสองสามงวดแล้ว
นะครับ แม่นแต่ว่าเพิ่นเว้นมาสองงวดแล้วน้องแนนงวดนั้นได้เก้าเก้าศูนย์เด้
แม่น แม่น
ที่ที่ที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกหกเก้าศูนย์
ใช่
หลังจากนั้นก็เว้นมาสองงวดเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับแต่ว่าเว้นมาสองงวดแล้วงวดนี้บ่แน่อาจจะมาทั้งสามตัวนะครับเลขหางประทัดเก่าซึ่งน้องแนนเคยมาจุดไว้นะครับนะครับจับตาดูหางประทัดเก่าให้ดีนะครับงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับขอให้ปังๆเด้อไข่เด้อ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคลาภนำงวดนี่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพราะว่าทุกคนก็ลำบากลำบนจากการเป็นหนี้เป็นสินโอ้ยหาเงินสิใส่กันแต่ละมื้อจะแม่นลำบากซื้อน้ำปูน้ำปลาก็ยากขอให้ไอ้ไข่มอบโชคลาภให้ตรงๆเต็มๆเด้องวดนี้บ่ว่าจะเป็นทางเลขธูปเซียมซีหรือตรงจุดใดก็ได้เด้อไอ้ไข่เด้อนะครับเดี๋ยวจะจุดธูปเทียนบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับมารับชมนะครับตามรูปร่างของไอ้ไข่นะครับเพื่อว่าจะพอตัวเลขนำโชคนะครับไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้น้องแน่นกวาดก่อน นะครับสำหรับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ เดินทางมานะครับ อยู่บ้านป่ามันนะครับตำบลหัวฝายอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ติดต่อช่องอำพลมาได้ก็ได้ครับ ถ้าเดินทางมาบ่ถึกนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง นะครับ โทรหาช่องอำพลได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน
ไป
นะครับไปแม่นเดี๋ยวมาจุดธูปเทียนนะครับกราบไหว้แล้วก็ขอโชคลาภไปพร้อมกันครับนะครับกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับน้องแนนนะครับแล้วก็ต่อหน้าท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีจ้า
ก็คือศาลไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับมื้อนี้ขอโชคกันต่อนะครับท่านผู้ชมงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมคิดว่างวดนี้ไอ้ไข่น่าจะให้โชคทางหางประทัดแน่นอนน้องแนนเพราะว่าเว้นมาสองงวดแล้ว
แม่น
เวลาเพิ่นให้ตรงๆเลยนะครับ เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า นะครับสำหรับสามตัวก็คือ เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า นะครับท่านผู้ชม
อือ
ก็ไป
น้ำเนาะ หางประทัดนี่ก็บ่เข้า มาประมาณ
สองงวด สองงวดตอนนั้นเก้าก็
สองสามงวด แต่ว่าหมายถึงหางประทัดเก่า แต่ว่าเพิ่นหะเพิ่นบ่ได้ให้ทางหางประทัด
อ๋อ
เพิ่นมาให้เลขธูปแล้วก็มาเว้นงวดหนึ่ง
เออแม่น
แล้วก็สิมางวดนี้ก็ต้องมารอลุ้นเบิ่ง
แม่นแม่น
แม่น
นะครับก็แม่นอยู่งวดนั้นจุดเลขธูปได้เก้าเก้าศูนย์นะครับเราก็สลากกินแบ่งก็ออกหกเก้าศูนย์เนาะแม่นบ่โอ้แม่นตัวพ่อก็จำบ่ได้
แม่น เก้าศูนย์ แม่นแม่นแม่นงวดนั้น
แม่น แม่นแล้วก็เว้นมานะครับงวดนี้ผมคิดว่าหางประทัดเก่าของไอ้ไข่วัดบ้านประมาณซึ่งน้องแนนมาจุดไว้ผมว่าน่าจะมาเต็มๆนะครับ
เพราะว่า ต้องบอกว่าไอ้ไข่นี่แสดงปาฏิหาริย์มาให้ตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปีก่อนแล้วจ้ะปลายปีเลย
แม่น
แล้วก็ให้มาเรื่อยเรื่อยเลย เทิงห้าเจ็ดห้า เทิงเจ็ดห้าเจ็ดก็มา เทิงห้าเก้าเก้าห้า เทิงเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็มาตรงๆเต็มๆแม่นครับ
คือมาบ่อยมาก มาบ่อยมาก
ครับ
แล้วก็มา มาเว้นได้ประมาณอยู่ประมาณสามสี่งวด แล้วก็ไอ้ไข่เพิ่นก็มาให้ทางเลขธูปแทน
แม่น
ต้องมารอลุ้นกันละก็ละ แล้วก็ต้องน่าจับตามองมากมากเทิงหางประทัดเก่า เพราะว่าเพิ่นก็เว้นมาให้หลายงวดแล้ว บ่แน่อาจจะมางวดนี้ก็ได้ หรือเพิ่นอาจจะให้เทิงหางประทัดหรือเทิงเลขธูปก็ได้
ตรงๆเต็มๆ ครับ
ต้องมารอลุ้นเบิ่ง
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมมันนี่ก็เป็นเอาๆจังได๋ดอกท่านผู้ชมคือฝนจะตกนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพจนากับน้องแนนนะเด้อท่านผู้ชมนะครับ
เหมือนฝนจะตก
อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม กราบสาธุเด้อไอ้ไข่วัดบ้านประมันที่ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้อำพล Channel น้องแนน เป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้ มีความลำบากลำบน อยากจะมาเพิงใบบุญเพิงบารมีของไอ้ไข่วัดบ้านประมัน ซึ่งช่องอำพลกับน้องแนนมื้อนี้ก็ตั้งใจ อยากจะมาขอตัวเลขทางเลขธูปหรือเซียมซี่ หรือตรงจุดใดก็ได้ หากไอ้ไข่เห็นดีเห็นงามที่จะมอบโชคลาภฝากไปถึง เอฟ ซี ก็ขอให้ดลบันดาลให้เข้าทั้งสามตัวฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้มาตรงๆทั้งสามตัว เอฟ ซี เพิ่นสิได้มีโชคลาภได้มีเงินมีทอง ไว้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนไว้ซื้อกินใช้จ่ายในครอบครัว ขอความเมตตาจากไอ้ไข่วัดบ้านประมัน ได้มอบโชคลาภให้ในครั้งนี้นำเด้อ สาธุเดี๋ยวพอจะเสี่ยงทายหยิบเลขธูปน้องแนนค่อยกับยาวเซียมซี่
ได้จ้ะ
ธุเด้อไอ้ไข่วัดบ้านประมัน ขอให้เลขธูปที่ช่องอำพล Channel เสี่ยงทายหยิบออกมานี่ เข้าฉลากกินแบ่งทั้งสามตัวตรงๆ งวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาธุนะครับได้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปแช็คไหม
อืม ต้องบอกว่าศาลกุมารไอ้ไข่นี่ศาลไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนี่เพิ่นมีประทัดหลาย ซึ่งน้องแนนกับพ่อก็ได้มาแก้บนนำแหน่ เพิ่นก็มาแก้บนแหน่
จุดไว้เรื่อยๆเนาะ
แต่ว่าเลขหางประทัดตัวอื่นก็คือนั่นแหละจ้ะพ่อ
เป็นหยัง
ลุ่ยเบิดแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ายังดีอยู่จุดเดียว
แต่ว่า จุดเดียวเนาะ
แล้วก็เป็นจุดที่แบบเข้ามาติดต่อกันพร้อมนะ อย่าลืมนะจ๊ะว่าตัวนี้ที่น้องแนนบอกน้องแนนบ่ห้อยอยู่นี่น้องแนนไปห้อยอยู่มือไอ้ไข่ เพราะว่า ไอ้ไข่เพิ่นปะพนมมือแม่นบ่นะ
แม่น
มื้อนี้ก็เอาไปไว้อยู่มือไอ้ไข่ก็เหมือนเพิ่นให้พรตลอด
แม่น
แล้วเพิ่นก็ให้ตลอดอีหลีนะเพิ่งว่าเว้นได้ประมาณ สามสี่ งวด แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้ทางประทัดแล้วเพิ่นก็มาให้ทาง
เลขธูป
เลขธูปแต่ว่าน้องแนนมีลางสังหรณ์ว่างวดนี้อาจจะมาทางเลขธูปหรือว่าทางเลขหางประทัดก็ได้
สองอย่างแม่นบ่แต่แต่สำหรับ
แม่นนะ
พ่อนี่พ่อคิดว่าหางประทัดจะต้องมากกว่านี้แน่นอน นะครับเดี๋ยวจะทายหางประทัดให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งน้องแนนพา
ได้
เอฟ ซี ไปเบิ่งแล้วก็เบิ่งตามรูปร่างกัน
ได้ค่ะ
ค่อยมาเบิ่งเลขธูปกันนะครับเดี๋ยวให้น้องแนนเขย่าเซียมซีก่อนนะครับท่านผู้ชม สำหรับเซียมซี่ไม้แรกนะครับท่านผู้ชมได้หมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดนะ
หมายที่สองนะครับได้หมายเลขศูนย์นะครับท่านผู้ชมหมายเลขศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ ไม่ได้ได้ยินเลขเจ็ดศูนย์มาโดนเนาะ
แม่นนะ
เจ็ดศูนย์นะครับ หมายที่สามนะครับท่านผู้ชมหมายเลขหกนะครับเจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
หรือเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ
ตัวนี้มันว่าไง
แม่น
เมื่อกี้ข้างอยู่ข้างน้องแนน
อืม
จำเจ็ดศูนย์หกหรือเจ็ดศูนย์เก้าก็ได้เพราะว่าน้องแนนจะเน้นย้ำเสมอในคลิปเสมอว่าหกกับเก้านี่ตัวเดียวกัน
แม่นครับแล้วก็เห็นตัวอย่างตลอดเนาะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูหางประทัดเก่าแล้วก็ตามรูปร่างของไอ้ไข่แล้วก็ค่อยมาดูเลขธูปกัน ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้น้องแนนพี่ยังก่อนน้องแนน
เดี๋ยวก่อนจะไปน้องแนนใส่เบิ่งตัวนี้คือเลขหางประทัดไปอย่างที่น้องแนนอยากจะให้ดูเพราะว่าประทัดแต่ละอันไม่สมบูรณ์เลย แล้วก็
แม่
เป็นแบบนี้ไหมนะแล้วก็มีสมบูรณ์แต่จุดเดียวก็คือจุดตรงที่อยู่มือไอ้ไข่ บ้านประมันเพราะว่า
อืม
น้องแนนนี่ตอนน้องแนนจุดนี่น้องแนนก็ว่าสิมาห้อยอยู่นี่แหละน้องแนนคิดว่า เปลี่ยนไปห้อยอยู่มืออ่าไอ้ไข่วัดบ้านประมันดีกว่าเพราะว่าเหมือนไอ้ไข่นี่เพิ่นพนมมือตลอดเหมือนเพิ่นจะให้พรตลอดแม่พ่อแล้วตั้งแต่ต้น
อืม
ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วก็ ตั้งแต่ปลายปีก่อนนี่ก็คือเข้ามาตลอดเลย เพิ่งมาเว้นอยู่สามสี่งวดอย่างที่น้องแนนบอกแล้วก็เพิ่นก็มาให้ทางเลขธูปแทน
อืม
แต่ว่างวดนี้น้องแนนก็ยังบอกว่ามีลางสังหรณ์ว่า
แม่น
เพิ่นอาจจะให้ทางหางประทัดหรือว่าเลขธูปหรืออาจจะให้ทั้งสองก็ได้
เหมือนจะต่อเนื่องเนาะ
แม่นนะ
ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
แต่ว่าอย่าลืมแต่ว่าอยู่นำตัวไอ้ไข่นี่ก็คือ ประมาทบ่ได้คือกัน เพราะว่าบางเที่ยเพิ่นก็ให้ทางจุดทางเท้าเพิ่น ทางไหล่เพิ่น ทางหน้าเพิ่นจั่งซี้
แม่นอ่ะเดี๋ยวไปดูหางประทัดเก่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เก้าเจ็ดห้า กับเจ็ดเก้านะครับ ซึ่งเข่าต่อเนื่องมาตลอดนะครับ
งวดนั้นออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกันนี่เด้นะอยู่ขาไอ้ไข่
อืม ลูกค้าอีกเนาะ
นี่นะตรงนี้เลย
อืม สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังผลขอเอาหน่อยแม่ ฝาก เอฟ ซี อืม
สามสี่ว่าจั่นนี่
แม่นบ่
ในกล่องอาจจะบ่เห็นนี่แต่มองด้วยตาเปล่านี่สามสี่เห็นบ่
อืม
ก็อาจจะมองด้วยกล้องบ่เห็น
บ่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 ค่อยชัดปานใดนะครับท่านผู้ชม
แต่ตรงนั้นเห็นอยู่ขาไอ้ไข่นี่สามสี่
แม่นบ่
แต่ว่าจุดนี้ก็ยังอยู่เดะนะ
นี่เนาะต้องให้เบิ่งทุกๆงวดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสองสี่
เลขสุ่ม
เลขส้มเอ้าเหมือนตัวเลขแต่ตรงนี้พลิกหาเบิ่ง
สองศูนย์มาจ้ะพ่อสอง
อ้าว
ศูนย์ลูกกลมๆ
อันนี้เหมือนจะต่อกันเนาะศูนย์สอง
ศูนย์สองสองศูนย์
แม่นบ่ครับท่านผู้ชมหรือหกสอง
แต่มันเหมือนเลขสองเลยนะ
อืมอ่ะนะครับเบิ่งเป็นแนวทางเอ้ามีทั้งไข่ทั้งส้มตัวนี้น้องแนน
เพิ่นน่าจะมาแก้บนไข่ต้ม
อืมบ่เป็นหยังเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกันนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวไหนนะครับนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ
สองสี่
สองสี่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมสองสี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับขอเพิ่มใบบุญในเด้อไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ลำบากลำบนแห้งช่วงนี้บ่ว่าจะไป งานทำก็ยาก อยากแต่ อยากได้แต่โชคลาภนี่ล่ะ
อืม
ขอให้มาทั้งสามตัวตรงๆเด้อ ให้หลุดพ้นจากความลำบากนะ บางมื้อบางเว็นก็บ่มีเงินติดกระเป๋าพอบาท ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคลาภนำ
ต้องบอกว่า ไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนี่สร้างมาประมาณสี่ปีกว่าแล้ว จะเข้าปีที่ห้าแล้ว ตั้งแต่ ต้องว่าเพิ่นมาพำนักบ่ล่ะหรือเพิ่น
เพิ่นไปเชิญมาจาก พ่อก็จำบ่ได้ภาคใต้บ่
อยู่นครศรีธรรมราชบ่นะ เพราะว่า
แม่น เพิ่นอัญเชิญมาอยู่นี่เลย
สี่ปีแล้ว
แม่น นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามนะครับ กับเลขธูปนะครับ ไอ้ไข่วัดบ้านป่ามัน หนึ่งกรกฎาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หือ
สี่ สองสี่ สี่อย่างมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม ใจรออีกสักครู่นึง
เป็นกลมๆ ถ้าบ่สามกับแปดนะ ถ้ามาสามอยู่ขาไอ้ไข่เลยจ้ะพ่อ
สามสี่
แม่นที่น้องแนนทวงสามสี่สี่สาม ถ้าแม่นนี่ก็คือไอ้ไข่ให้แล้ว แน่นอนเลยนะ
ดูไปพร้อมๆกันนะครับ
ถ้ามาเลขสามก็คือตรงกับขาไอ้ไข่ที่น้องแนนเห็น
นิดนึงนะครับท่านผู้ชม
สองสี่
นะครับ มาลุ้นตัวที่สามนะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ จะเป็นตัวใดตรงนี้
สาม พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสี่สาม
โอ้สองสี่สามตรงกับตรงนั้น
ที่น้องแนนเห็นอยู่อั่นขาไอ้ไข่น้องแนนบอก
เห็นยกขา สองสี่สามนะครับ
ไอ้ไข่ให้แล้วพ่อบ่ต้องเบิ่งจุดอื่นแล้ว ไอ้ไข่ให้แล้วน่ะ
ตรงขามันบ่
ตรงขาเลยน้องแนนเห็นคนเดียวแต่ว่าพ่อไปขยายกล้องนี่พ่อบ่เห็นที่น้องแนนทวงว่าสามสี่หรือสี่สามนี่ล่ะ
อืม
แล้วก็ตรงกับเลขธูปพร้อม
อืม
งวดนี้นะจ้ะ เอฟ ซี จ้ะไอ้ไข่เพิ่นให้เบิดหนี้เบิดสินแน่นอน
ครับก็ขอให้โชคดีกันเนาะเฮงๆรวยๆนะครับหนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองสี่สามนะครับเฮงๆรวยๆกันนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาตามต่อนะครับขอโชคลาภให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับคือช่องพ่วงกำลังแน่นี่จะมาขอให้รับชมกันทุกๆงวดนะครับ
อืม
บางครั้งก็เข้าแน่บางครั้งก็เว้นงวดบาดเพิ่นให้ก็ให้ถึงสามงวดติดก็มีนะครับแต่ว่าช่องอำพลก็บ่ยอมแพ้นะครับมาขอไอ้ไข่เรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับมื้อนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องพล Channel กับน้องแนนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องน้ำเด้อครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องแนนนะครับต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า